สวัสดีนี่มาเองนะวันนี้เนี่ยกระแสของเอ่อการแกะปลาเนี่ยนะที่แบบอยู่ในโซเชียลนี่เยอะมากเลยแล้วก็เห็นทีมงานบอกว่าต้องไปตีสี่ตีห้าเพื่อจะได้ไอ้ปลาที่แกะออกมาพอเขาพูดมาก็เลยได้ไอเดียนะว่าปลาแกะเนี่ยมันเป็นอาหารที่เรากินสมัยพี่คัดพี่โค้ดตอนเช้าๆไปโรงเรียนเนี่ยนะอาหารหลักของมาที่บ้านก็คือปลาเนี่ยปลาที่มันมีก้างมาก็เลยต้องแกะให้วันนี้มาก็เลยจะทำเมนูที่มันเป็นปลาแกะแล้วก็รำลึกถึงความหลังด้วยนะวันนี้มาได้ปลามาสามชนิดเลยนะปลาน้ำดอกไม้ที่คนเขาชอบเอาไปทำขนมจีนน้ำยานะเนื้อมันเยอะมากเลยแล้วก็เวลาทอดเนี่ยเวลากินกับข้าวต้มเนี่ยนะเฉพาะเหยาะเข้าไปซีอิ๊วแล้วนะได้ปลาสดๆมาเนี่ยบอกได้เลยนะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเลยนะ พิเศษมากก็มีปลาจาระเม็ดเวลามาทอดโอ้โหในร้านอาหารเนี่ยมีน้ำจิ้มหน่อยก็อร่อยละแล้วปลานี่เป็นพิเศษก็คือเขาเรียกว่าปลาลิ้นหมานะแต่ว่าลิ้นหมาจะไม่เพราะบางคนเขาก็เปลี่ยนเป็นปลาอะไรนะลิ้นมังกรไปเลยนะจำได้เราไปทำเทปที่บางแสนแล้วก็ทอดอร่อยมากๆเลยมาว่าสมัยนี้เนี่ยนะถ้ามีคนมาแกะปลาให้มันก็สะดวกเวลาไปทำงานเรามาเสียเวลามาแกะมาอะไรมันก็มีคนแกะปลามันก็ดูเพลินๆดีนะก็นึกถึงตอนที่เราแม่เราแกะปลาให้ลูกกินนะนะมันจะได้ไม่ติดคอนี่ดูปลามาสิสวยมากเห็นไหม ความสดของปลาเนี่ยดูสีของมันเนี่ยหั่นออกมาแล้วเนี่ยเงามากเลยแล้วก็กดออกไปเนี่ยไม่ใช่กดไปแล้วมันเป็นเนื้อแบบเนื้อยุ่ยๆข้างในเนี่ยมันก็จะไม่ดีแต่ดูปลามาแต่แต่ตัวที่ซื้อมาเนี่ยมันจะมีความทำซาเซมิได้เลยนะเนี่ยเนี่ยปลาจาระเม็ดนี่จะบั้งก็ได้หรือไม่บั้งก็ได้นะแต่จะบั้งให้ดูเนี่ยเวลาบั้งแล้วเนื้อเวลาเปิดออกมาเนี่ยโอ้โหสวยมากเลยเสร็จแล้วมาก็จะคลุกเคล้าเกลือนิดหน่อยแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ดีเวลาทาเกลือเนี่ยมันจะได้ความเขาเรียกเนื้อมันเนี่ยมันจะแน่นขึ้นมาแล้วก็จะได้ความสัมผัสที่ดีเพราะเวลาเราล้างไอ้ตัวเกลือเนี่ยมันจะทำให้ความคาวมันลดไปด้วยแล้วก็ทำให้มันชูรสชาติขึ้นมาได้ ถ้าเราซับไม่แห้งนะเวลาทอดปลาเนี่ยมันจะมีความชื้นของมันออกมาแล้วก็บางทีก็กระเด็นใส่ตัวเรา บอกให้คนสมัยนี้เด็กสมัยนี้สังเกตไหมว่าเวลาเธอออกมาจากพ่อแม่เธอจะอยู่คอนโดมากกว่าอย่างนั้นน่ะเวลาการกินปลาเนี่ยมันก็เลยไม่ใช่กลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยเมื่อก่อนเราอยู่ต่างจังหวัดเราจะทอดตรงไหนก็ได้ตอนนี้เวลาเราอยู่คอนโดเนี่ยถ้าทอดทิ้งโอ้กินไปถึงเออเขาเรียกว่าอะไรสามห้องแปดห้องเลยอ่ะไม่ใช่สามสามบ้านแปดบ้าน ปลาตัวแรกที่ม้าจะทอดเนี่ยนี่ปลาจาระเม็ดเนี่ยจาจาระเม็ดนี่มันมีสองแบบนะวันนี้ม้าใช้ปลาจาระเม็ดสีขาวนี่ดูสิเป็นยังไงครับหล่อไหมครับนี่นี่ม้าตั้งกระทะเอาไว้แล้วนะ นี่แค่นี้เองแต่เสร็จแล้วม้าจะทำแบบนี้เพราะว่ากระเด็นมากเลยม้าก็จะใช้วิธีนี้ ไม่ใช่อบพออายุมากมันก็มีความเก๋านะก็เลยเอาฝาปิดไปเลยแล้วก็จะทอดปลาให้สวยเนี่ยอย่าไปพลิกอะไรมันมากคือข้างล่างมันยังไม่เกรียมเลยแล้วเราไปพลิกขึ้นมาเนี่ยทำให้มันติดกระทะไปหมดไงนะเวลาม้าทอดเนี่ยม้าก็จะปล่อยมันอย่างนี้เลย เวลาทอดปลาท้องมันอยู่ตรงนี้นะแต่ไม่ใช่เอาท้องไปอยู่นี้เราต้องกลับอย่างนี้ ท้องมันจะได้เอาน้ำมันออกมาจากปลาเวลาเห็นไหมนี่เอาท้องปลาขึ้นไป นี่สมัยก่อนเนี่ยม้าเป็นสาวๆเกลียดที่สุดคือการทอดปลาสุดท้ายเนี่ยนะมาอยู่กับบ้านที่เขาชอบกินปลามากที่สุดเลยป๊าป๊านี่เป็นคนที่ชอบกินปลาได้ทุกวัน ความเกลียดจึงหายไปเลยได้แต่ความอร่อยกลับมานี่ไงตัวแรกของมาม่าเป็นไง สวยงามนี่ นี่ ตัวที่สองม้าก็จะทอดปลา ลิ้น ลิ้นมังกรมันไม่ใช่ปลาที่เธอจะเฮ้ยวันนี้ฉันอยากจะกินปลาลิ้นหมาแล้วเราจะเจอทุกๆตลาดนะคือเป็นปลาที่เราจะต้องวางแผนในการที่จะไปซื้อว่าตรงไหนมีตรงไหนไม่มีเวลาเราทอดปลาลิ้นหมาเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาที่น้อยกว่าเพราะว่าความบางของปลาเนี่ยบางทีเราดูเวลาลงเนี่ยมาชอบใช้ไฟแรงนะอ่อนเกินไปมันทำให้อมน้ำมันนะปลาเนี่ยเสร็จแล้วเราคอยดูไฟแล้วค่อยๆปรับไฟให้ให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเราดูไฟก็ยังแรงอยู่นะสำหรับม้าเนี่ยแต่ว่าเรายืนดูไงเห็นไหม นี่ เห็นไหม สวยมากบางทีเขาก็จะคลุกแป้งนิดหน่อยจะทำให้ข้างล่างผิวเนี่ยมันออกจะเกรียมๆก็น่ากินไปอย่างนี่ที่สองของม้า ไปเลยนี่ ปลานี้ที่ม้าทอดเนี่ยเขาเรียกว่าปลาน้ำดอกไม้นะเวลาเราไปร้านขายข้าวต้มปลาเนี่ยเขาจะนึ่งเอาไว้อยู่ตามหน้าร้านอ่ะแล้วก็เวลาคนเขาจะสั่งแล้วเขาจะมาทอดอีกทีเนี่ยอร่อยมากลืมๆไปเลยไม่ต้องไปอะไรกับมันมาก ไม่ต้องไปดูมันมากเดี๋ยวมันอาย เนี่ยเราก็ลองดูอันนี้สียังไม่ได้ปลาตัวเนี้ยมันเป็นปลาที่เนื้อหนากว่าสองตัวที่ปลามานี่บอกเป็นเทคนิคเผื่อพวกเธอด้วยต่อไปมีแฟนมีเมียจะได้ทำให้ให้เมียกินเมียนี่รักตายแหมเวลาอยู่บ้านนะพวกนี้นะโอ้ยอยู่อยู่ให้เมียทำกลับบ้านแล้วมีอะไรให้ผมรับใช้ไหมครับ <laughs> ตอนนี้ม้าทอดปลาเรียบร้อยแล้วรอเย็นที่จะจะแกะนะก็จะมาทำน้ำจิ้ม แล้วม้าก็จะเติมน้ำเชื่อมไปนิดหน่อยแทนน้ำตาลเพราะบางทีน้ำตาลเนี่ยมันไม่ละลายไงม้าก็เลยต้องทำน้ำเชื่อมเอาไว้นี่ เห็นเปล่า แล้วเสร็จม้าก็เติมน้ำปลาลงไป เสร็จแล้วม้าก็ กลิ่นมันสุดยอด ที่ม้ากินประจำอยู่เลยนะกับพี่แคร์เนี่ยก็คือจะใส่น้ำปลาครึ่งหนึ่งแล้วก็ซีอิ๊วครึ่งหนึ่งถ้าบางทีน้ำปลาเนี่ยมันจะเค็มแล้วโดดไป ทำน้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ม้าก็ปลาของม้าก็เย็นเรียบร้อยแล้วแล้วพิเศษนะวันนี้ม้าที่วันนี้ม้ากินเขาได้ข้าวใหม่มาเลยนะเพิ่งไปตลาดเมื่อสักสองวันนี้ได้ข้าวใหม่ที่เขาเลยฤดูเคยได้ยินไหมว่าเรียกข้าวใหม่ปลามันใช่ไหม แบบเข้ากันที่สุดเลยว่ามันกับข้าวเหนียวนิดๆหนุบๆเนี่ยเวลาเคี้ยวกับปลาเนี่ยโอ้โหเรียกใช้มือลงไปแล้วนะตอนนี้ม้าก็จะมาแกะปลาปลาจระเม็ดเนี่ยเป็นปลาที่มันมีความนุ่มเป็นความหนึบเหนียวเหนียว
ข้าวปลาแกะสรุปเป็นปลาหรือเป็นแกะครับมา
ข้าวไม่ใช่ปลาแกะเลยม้ามาม้าเป็นคนแกะมากกว่า อืมเข้าใจข้าวม้าแกะ เนี่ยม้าชอบกินมากเลยตรงคีบตรงเนี้ยอร่อยมากเลยม้าว่าเป็นกันทุกบ้านเลยนะพ่อแม่ส่วนมากจะแกะเนี่ยเอาเนื้อให้ลูกกินก่อนเป็นความใส่ใจเพราะว่าบางทีเนี่ยจับเนี่ยเราจะได้เลยเห็นไหมก้างปลาออกมาแบบนี้ถ้าทอดไม่พอดีก้างมันจะเหนียวติดคอได้แต่ถ้าทอดแล้วนะกรอบพอดีเนี่ยสามารถกลืนได้เลย ปลาลิ้นหมาลิ้นมังกรนี่เวลากินเราก็จะเลาะก้างมันก่อนแต่ม้าชอบหนังของมันนะสมัยก่อนนี่ซื้อไว้เป็นโลๆเลยนะแล้วก็ค่อยๆเอามาทอดกินเนี่ยเนื้อมันจะเนื้อขาวแล้วก็เนียนเนี่ยเด็กจะชอบเนี่ยคนไหนชอบกินไข่นะนี่เห็นไหมไข่ปลา ปลานี่เป็นปลาที่ม้าว่าแกะง่ายที่สุดเลยนะเนื้อเยอะราคาก็ไม่แพงมากนะนี่ไงอันนี้ก้างใหญ่เห็นไหมใช่ตรงกลางเท่านั้นเองนี่เห็นไหมก้างมันจะแข็งเนี่ยอันนี้เป็นปลาหลักที่ม้ากินตอนเด็กๆกันแล้วก็จะมีตรงท้องนิดหน่อยต้องระวังเนี่ย ปลานี้ได้เนื้อเยอะมากเห็นไหม เรียบร้อยแล้วม้าก็ถึงเวลาชิมเลยนะเนี่ยอันนี้คือปลาจาระเม็ด อันนี้ม้าใส่ซีอิ๊วกับน้ำปลาลงไปนะ ปลาจาระเม็ดเนี่ยมันมีเอ่อมันมีกลิ่นแล้วก็มันมีความเฉพาะตัวของปลาก็แล้วกันนะเวลาม้าทำน้ำจิ้มเนี่ยอันนี้ม้าใส่น้ำปลากับซีอิ๊วลงไปเนี่ยมันจะมีความรสชาติของนัวๆนี้แล้วก็มีความเผ็ดนิดหน่อยกินกระเทียมเนี่ยโอ้เวลากินเข้าไปแล้วนะอร่อยมากเลยนี่อันเนี้ยอันที่สองม้าจะชิมปลาลิ้นหมา พอจานนี้พอใส่หัวหอมแดงลงไปเนี่ยนะเข้ากันแบบเอาว่าสิบเต็มสิบไปเลยก็แล้วกันเพราะว่ามีความเผ็ดในตัวมันแล้วก็มีความหวานเวลาเข้ากับปลาเนี่ยเข้มข้นมากรสชาติเนี่ยแต่เนื้อปลาที่ม้าใช้อยู่เนี่ยมีรสชาติของปลาของแต่ละชนิดไม่เหมือนกันแล้วก็มีความวัตถุดิบของม้าซื้อนี่สด พูดไม่ออกแต่อร่อย อร่อยมากอันนี้อร่อยทอดกรอบนิดๆเนี่ยนะข้างในนุ่มๆเนี่ยโอ้เวลาเข้ากับน้ำจิ้มนี่ perfect อร่อยที่สุดเลยนี่เมนูเนี่ยม้าแนะนำเลยนะปลาเนี่ยขอให้สดแล้วก็ทอดให้ได้เวลาที่พอเหมาะน้ำจิ้มได้ดีเนี่ยถ้ามีผักอีกจานหนึ่งก็ได้ครบทุกหมู่เลยอ่ะนี่อร่อยจริงอันนี้อยากให้ไปทำจริงๆเลยนะสี่ห้าสิบปีก็ก็ไม่เบื่อกินแล้วยังอร่อยเหมือนเดิมปลาสดเหมือนเดิมสมัยก่อนเด็กของเรากินแค่ซีอิ๊วน้ำปลาจะไม่ไปโรงเรียนตอนนี้มาก็ไปทำงานแล้วนะไปกินรสชาติข้างนอกมาเยอะเราจะไปทำรสชาติเดิมๆมันก็อาจจะเหมือนเดิมตอนนี้เราก็เปลี่ยนรสชาติให้มันมีความเป็นเข้มข้นขึ้นอันนี้มาก็ทอดปลาสามแบบสามชนิดมาให้ดูแล้วนะแล้วก็รสชาติก็พูดได้คำเดียวว่าสุดยอดถ้าเอาไปทำตามที่ม้าบอกแล้วก็น้ำจิ้มที่ม้าบอกเนี่ยนะเข้ากับปลาได้สุดๆเลยบ้านไหนนะที่จะทำปลาแบบไหนชนิดไหนเนี่ยนะก็ลองไปทำตามดูนะแล้วก็แล้วแต่สะดวกบ้านไหนใกล้ตลาดที่เราจะซื้อปลาแบบไหนที่สะดวกเอ่อบ้านไหนทอดปลาแบบไหนลองส่งรูปมาให้ดูน้ำจิ้มรสแซ่บเหมือนหม่าม้าไหมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายมากินปลากันดีกว่าดูซิว่ามามอสมาชิมดูซิโอ้โหหนุ่มหนุ่มเหนือชอบแบบไหนมาดูซิ